สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ศุภกานต์ สมุนไพร ยังอยู่ที่ป่าบุ่งป่าทามนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม สมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ที่เกิดใน ป่าบุ่งป่าทามแถวนี้ครับ สมุนไพรชนิดนั้นก็คือต้นข้าวจี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมต้นข้าวจี่ลำต้นของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ใบจะสักๆตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมต้องเรียกว่าต้นข้าวจี่ แต่ก็เคยได้ยินเขาบอกว่า กินได้ผมก็เลยลองกินดูครับท่านผู้ชม ก็เลยถึงบางอ้อเลยอ๋อทำไมถึงเรียกว่าต้นข้าวจี่ กลิ่นมันเหมือน ข้าวจี่หรือว่าข้าวเหนียวปิ้งบ้านบ้านผมครับ แถวอีสานนะครับที่เอาข้าวเหนียวไปปิ้งแล้วก็ ใช้ กินเป็นอาหารนะครับ ซึ่ง ต้นข้าวจี่เนี่ยก็ เม็ดมันอย่างนี้กินได้ครับ กินแล้วก็รสชาติเหมือนข้าวจี่เลยครับเหมือนข้าวเหนียวปิ้งนะครับ ครับ ทีนี้มาดูเอ่อ สรรพคุณทางยาของเจ้าต้นข้าวจี่นะครับ ส่วนที่เป็นใบนะครับ ใบนี้เอาไปตำตำตำนะครับ เอาใบไปตำใช้ พอกแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกน้ำร้อนลวกนะครับ นะครับ แผลผู้พองน้ำร้อนลวกอย่างเงี้ยใช้ใบตำนะครับ ส่วนที่เป็นรากของเขาครับ รากตรงนี้ ใช้ต้มน้ำดื่มนะครับ ครับมาดูใกล้ๆครับ ส่วนที่เป็นรากของเขานะครับ รากตรงนี้ ใช้ต้มน้ำดื่มนะครับต้มน้ำดื่ม รักษาแผลในกระเพาะอาหารนะครับระบบทางเดินอาหารพวกลำไส้อะไรนี้ใช้ได้นะครับใช้ต้มน้ำดื่มนะครับ เห็นไหมครับหน้าแล้งเขาก็ยัง ยืนต้นอยู่ได้นะครับยังออกลูกอยู่เลยครับ เนี่ยเม็ด เมล็ด ลูก สีดำๆนี่คือสุกเต็มที่แล้วครับ เป็นผลไม้โบราณของอีสานนะครับ ครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรก็พาท่านมารู้จักสมุนไพรต้นข้าวจี่นะครับ สมุนไพรที่เกิด ขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ หากท่านผู้ชม อชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ